สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่พามากินข้าวมันไก่จ้ะ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่พี่น้อง อัน <laughs> ฝนตกบ่ได้ออกไปไส เลยเฮ็ดข้าวมันไก่ให้ ให้ลูกให้เต้ากิน <laughs> ซิมน้ำซุปก่อน อื้อ ข้าวมันไก่ไอ้น่องสะโพกพี่น้อง มาจ้ะมาแซ่บๆนำกัน เขียนน้ำจิ้ม อื้อ น้ำซุปคือแซ่บแท้ ข้าวมันไก่ชิ้นใหญ่ๆ เอาอันใดก่อนดี <laughs> อืม แต่ว่าข้าวอั่นไก่อั่นอยากหุงแฉะอยู่พี่น้อง เพราะว่าไก่ไปไปได้ข้าวยี่ห้อใหม่มาบ่ดีบ่ดี นี่จ้ะพี่น้อง มาราดด้วยน้ำจิ้ม เพียน้ำจิ้ม คือถ้วยน้อยแท้ <laughs> เฮ็ดหลายอยู่จ้ะ อันนี้แบ่งมา แบ่งมาออจ้อแอแจ้ ป๊าด คือตอนใหญ่แท้อะ ข้าวมันไก่ ฮ้วย ได้กินบ่ล่ะบัด มันเป็นทุลักทุเล โมมหมดเดะล่ะ ข้าวอันนี้ข้าวบ่ดี บ่ บ่ บ่ซื้ออีกแล้ว อื้อ แซ่บคือเก่าข้าวแฉะ <laughs> น้ำจิ้มแซ่บ ไก่แซ่บพี่น้อง ข้าวมันไก่ อื้อ ขิง น้ำจิ้มก็โรยด้วยขิงเลยจ้ะ จ้ะ ไก่มักกินขิงพี่น้อง โอ๊ย เป็นทุลักทุเลจั่งใดบุ บ่คือกินอั่นตำบักหุ่งเนาะ ซาวโลด อื้อ แกง นี่ไก่ใส่พริกไทยด้วยเนี่ยจ้ะ <coughs> มันเลย อั่น เป็นน้ำสีขุ่นๆจักหน่อย น้ำซุป ป๊าด ซดดังโก๊กโก๊กโลด อื้อ คัก แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ขนาดข้าวแฉะก็แซ่บ ข้าวมันไก่นี่ขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มกับน้ำซุป เผ็ด <laughs> เผ็ดอยู่เดะ ไก่กินไก่มื้อน่ะ แม่ไก่กินลูกไก่ นี่น่องเดียวเด้อเนี่ยจ้ะ ไก่เฮ็ดสิบน่อง ราดเลยพี่น้อง มันแซ่บ ขิง ขิงกับเผ็ด <coughs> โอ้ ข้าวยี่ห้อนี้บ่ดีพี่น้องเอ้ย จัสมินพู้นเดะ ข้าวมันไก่ บ่แม่นข้าวมันไก่ซื่อๆเดะ ข้าวมันไก่แฉะ <laughs> เผ็ด พริกเผ็ด ทั้งขิงอีกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ต้มไก่ได้เหนียว เหนียวนุ่มมาก โอ๊ย เข้าไหม มันเป็นไอ้ บ่แม่นข้าวปลอมติ ซื้ออยู่ อั่น ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่มันสิข้าวปลอมอยู่บ่ ซื้อมาไว้เป็นสอบพู้นเด้อพี่น้อง อืม อืม ราด น้ำจิ้มราดเลย มีสองแบบ ย้านได้เอาทิ้งอยู่แบบนี้ สิบ่ได้ อั่น เอาไปผัดแล้ว <laughs> หุงใหม่ติ ทั้งกินทั้งจ่มบัดนี้ เปิดหม้อออก อื้อ แม่นบ่น้อวะ <coughs> บ่แม่นบ่ทันได้รู้ว่า ปกไก่ก็ใส่น้ำข้อมือเดียวแหมพี่น้อง บ่แม่นน้ำเดะน้ำซุป ไก่บ่เคยกินข้าวยี่ห้อนี้ ไก่ไปเห็นเม็ดมัน อ่า มันเป็นตาเป็นไอ้ ข้าวแข็งดีแหมพี่น้อง ข้าว อั่น แข็งแข็งเนาะ มาหุงเฮ็ดข้าวมันไก่จั่งแซ่บ ออกแข็งแข็งจักหน่อย โอ้ เสีย เสียศูนย์ กินคือเก่า อืม ทุกอย่างแซ่บหมดยกเว้นข้าว ข้าวก็แซ่บแต่ว่าหั้นแฉะ <laughs> ข้าวมันไก่แฉะ โอ๊ย สิบ่เอาข้าวอันนี้หุงไอ้ เฮ็ดข้าวมันไก่อีกจักเที่ย บัดอยู่ในถุงเม็ดงามงาม สิบ่ได้หุงใหม่ติพี่น้อง หุงให้ ให้ลูกให้สามีใหม่ ฝนก็ตก ตกหมดมื้อหมดวัน งึดหลาย อืม ที่ว่าข้าวแฉะ <coughs> โอ้เฮ็ดผิดพลาดแล้ว แซ่บน้ำซุป อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง ไม่ปลื้มเลย จะได้หุงข้าวใหม่อีหลีล่ะ ดีนะต้มน้ำซุปหลายอะ ข้าว เอ๊ย ไก่สองโลครึ่ง ต้มน้ำซุปหม้อใหญ่อยู่ สิได้มาหุงใหม่ เคยได้ยินหมู่บอกอยู่ว่าข้าวตัวเนี้ย ข้าวอยู่พุทธิ เอ่อ อยู่นอร์เวย์เนี่ย ไอ้หมู่บอกว่า ถ้าใส่น้ำน้อยก็บ่สุก ใส่น้ำหลายก็แฉะ คือสิ เนี่ย ข้าวนี่ล่ะ การผิดพลาดของ ของข้าว หมู่ก็บอกว่าถ้า ถ้าใส่ข้าว ถ้าใส่น้ำเยอะ ข้าวมันจะแฉะ ถ้า ถ้าใส่น้ำน้อยข้าวมันจะไม่สุกเลยนะ มัน มันเหมือนมันไม่สุกว่าซั่นว่า กินไม่อร่อยว่าซั่น ยามเราเบิ่งอะอยู่ในถุงน่ะ เป็นตา เป็นตาเม็ดอั่วรั่วงามงาม สิได้ไปซื้อยี่ห้อเก่ามากินพี่น้อง เสียดายถุงบักใหญ่บัดเนี่ย <laughs> เฮ็ดจั่งใดบุ ยี่สิบห้าโลพู้นแหล้ว บ่แม่นถุงละสอบ <laughs> ถ้ามันอยู่บ้านก็สิไปต้มให้หมา เอ้ย หุงให้หมาพี่น้อง อยู่นี่บ่มีหมาแล้ว มีแต่แมว แมวก็บ่กิน โอ๊ย คลิปนี้ก็แค่นี้แหละพี่น้อง พามากินข้าวมันไก่แฉะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไก่สิไปหุงข้าวใหม่ แต่ว่าไก่บ่ได้มาถ่ายใหม่ดอก